เฮ้ยเฮ้ยตัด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  แหม เพลงขึ้นต้องรีบตัด
仮面ライダーバトライドウォー創生。
อ่านะครับทุกคนก็ต้องขอสวัสดีคนด้วยนะครับผมวันนี้กลับมาอยู่เกม Kamen Rider กันอีกเช่นเคยหลังจากที่ หายกันไปอย่างยาวนานและนี่ก็คือเกม Kamen Rider Battride War Genesis นั่นเอง เราหายกันไปกับเกมไรเดอร์นานพอสมควรเลย เอาละ ไม่แน่ใจว่าเกมสุดท้ายที่เราเล่นน่าจะเป็นคาบุโตะหรือเปล่าหรือว่าอะไรหรือว่าอะไรวะอากิโตะวะ ไม่แน่ใจ แต่ก็หายกันไป น่าจะ สามสี่ เดือนได้อยู่ ถ้านับถึงขั้นถ้านับถึงช่วงที่คลิปได้ลงอะนะ
ただ懸命に幸せを求め生きる人々がいる。
อืม ดังไปไหมอะ
だがこの世にはその幸せを理不尽に踏みにじる悪が存在する。我々はその悪と長年にわたり戦い続けてきた。そしてその戦いは
เพลงน่าจะไม่ดังไปนะ
今も続いている。
แป๊บนึงนะขอดูแป๊บนึง น่าจะโอเคอยู่ถ้าเกิดมันดังไปอะไรไงก็เดี๋ยวค่อยแก้ไขในคลิปหน้ากันแล้วกันคลิปนี้ก็ไอ้นี้ไปก่อน
俺は俺を信じる。
เอ้า
いいか、よく聞けよ。
เราตั้งปุ่มใหม่แล้วไม่ใช่เหรอวะช่างเถอะ เฮ้ย นี่มันพวกการันด้าเอ้ยไม่ใช่ก๊อต อันนี้มันก๊อต พวกกิกกี้ของก๊อต อืม แล้วก็มีกิกกี้ของไกมู หมายถึงในในเรื่องไกมูอ่ะ
行くぜ。
อีกแซ่ กวาดให้หมด กวาดให้หมด
仕方ない。教えてあげるか。わかったか？
เอ๊ะเราตั้งปุ่มใหม่แล้วไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวค่อยไปดู
なあなあ。
เอา
マップでも見れば？
เอายังพูดไม่จบอีกเหรอ พูดเยอะจัง โอเค เปิดทางแล้ว โอ้โหโอ้โหมา มาเป็นกองทัพเลย ไอ้นี่ไงพวกนี้การันด้า อันนี้ของการันด้าจริงๆแหละ จักรวรรดิการันด้า ใช่เหรอ เออ อันนี้น่าของการันด้า ไม่ มันคือในอเมซอนเว้ย ที่ผม ที่ผมงงอยู่เพราะมันจะมี มันจะมีการันด้ากับเกดอนใช่ไหม แล้วพวกมันจะมี ไอ้ผู้เนี่ย ไอ้ผู้ที่ติดแขนเนี่ย มันจะมีทั้ง ทั้งการันด้าทั้งนั้นเลย ก็เลยสับสนอยู่ เฮ้ย เทนโอ พระเอก มาแล้ว เอา เฮ้ย อ๋อ นี่ไม่ใช่ L นี่ R นี่หว่า โทษ จำปุ่มผิด นับซ้ายนับขวาไม่ถูก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค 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 จำไว้ว่า จำไว้ว่าขวาคือ จำไว้ว่าปุ่ม R คือถ้าไม่ตาย อืม อ่ะอ๋อ กดบล็อกได้ กิ้ว เฮ้ย นี่ อืม เฮ้ย เฮ้ย เรียกรถได้ เรียกรถได้เหมือนทุกภาคแหละ โอเค โอเค เฮ้ย นี่มันจักรวรรดิไครซิส กด แอล สอง เพื่อเรียกรถ โอเค กูไปแล้วล่ะเมื่อกี้ กด X เหมือนว่ากด X เพื่อยกล้อป่ะ หรืออะไร อยากรู้ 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 อยากลอง ก็ต้องลองแล้ว กด X เพื่อถอยหลัง นี่ยกล้อได้อ๋อกดสามเหลี่ยมยกล้ออี ยกล้อได้ว่ะ <laughs> ชอบชอบชอบ เฮ้ย วิ่ง กดย้ำเพื่อวิ่งได้โอเค บางปุ่มมันก็ไม่ได้บอกเราเราต้องเรียนรู้เอง อุ้ย กด อาร์ สอง แล้วกดสี่เหลี่ยมสินะ อ๋อสี่เหลี่ยมอ๋อเมื่อกี้คือสี่เหลี่ยมใช่ไหม แล้วสามเหลี่ยมทำอะไรเมื่อกี้ อ๋อ อ๋อ หักเหรอ คือเลี้ยวหักใช่ปะ เราเรามุบเราเมาปุ่มอยู่เพราะว่า เกมมันบอกให้เรา เกมมันสอนเราโดยใช้จอยเพย์ไงแต่เราใช้จอย Xbox เล่น
なかなかだな。
เราก็เลยเมาปุ่มอยู่เพราะว่า
俺がみんなの命を守る。
เรา ไม่รู้ว่าปุ่มไหนเราแทนปุ่มอะไรไว้ ล็อกซีด อะไรอ่ะ กด อ๋อกด stick กดที่ stick เพื่อล็อก โอเคโอเค กด stick ขวาเพื่อล็อก อุ้ยวิ่งได้เหรอ เฮ้ย เฮ้ยเจ๋ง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  เดี๋ยว อ๋อนี่ทำไม่ตาย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ล็อกไงล็อกไงนะล็อกงี้ป่ะ ไหนอะล็อกไงอะ อุ้ย อืม เดี๋ยวสิทำไมมันล็อกไม่ได้วะ มันต้องล็อกได้สิ อีกซ่า โอ้ยฟันมั่ว เอาจบแล้ว เดนโอมันตัดซีนแล้วแล้ว มันแย่งซีนอ่ะ ก๊อต
すごい。僕も頑張らなくちゃ。やるじゃん。
ชึบชึบ เปลี่ยนร่างไม่ได้เหรอวะ
やった。
ยัดจ้า
よーし、次だ。
เฮ้ย อะไรอ่ะ อ๋อ ทำไมตาย กำลังงงกับเข็มขัดอยู่ไง เพราะว่าเราเราอยากเปลี่ยนร่าง อือ ฉับเดียวเท่านั้นแหละ ชึบ อืม แตงโม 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 กด อาร์ สอง เพื่อ อ๋อ ท่า ก็คือท่าที่เราเล่นมาเรื่อยๆนั่นแหละ ท่าที่เราเล่นมาตลอด
厄介なやつが現れたな。
เฮ้ย ลบ ไม่ทัน เดนโอไปฟันอะไรตรงนู้นน่ะ ครับนะทุกคน ขอดูปุ่มนิดนึงแล้วกัน รู้สึกว่าปุ่มมันดูมั่วๆยังไงไม่รู้อ่ะ ก็ถูกแล้วนะ ก็ตั้งปุ่มถูกแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรต้องปรับแล้วนี่ อ่ะ ได้เวลาละ กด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 ต่อ เอา ไม่คือประเด็นอ่ะมันล็อกไม่ได้เว้ย ถ้ามันล็อกได้มันจบแล้ว
行くぜ。
เอ้ยเอ้ย อือ จบสักที
よし、上出来だ。
人の命の無限の可能性をなめんなよ。
เสียเวลานิดหน่อยก็ขอโทษครับทุกคน มันล็อกไม่ได้เว้ยมันล็อกเป้าไม่ได้
仮面ライダー。相変わらず忌々しい連中だ。だが、その歴史も今日で幕を閉じる。
คาเมนไรเดอร์ จาก cutscene ตอนแรกเหมือนว่าไรเดอร์จะหายอันนี้มันมันย้อนมัน flashback ให้ละ เหมือนว่าไรเดอร์ทุกคนจะหายไป เพราะฉะนั้น เราเนี่ยในภาคนี้ที่เรา ต้อง main เป็น main เป็น Ghost เนี่ยก็ต้อง tag team กับเดนโอ เพื่อไปตามหาแต่ละยุคสมัย
二人残ったか。
สองคน
ならばその二人を煮えとして、この復讐を締めくくるとしよう。希望の灯火は消え、おごれる人類は思い出すだろう。自分たちが支配される存在であったこと。
ตื้อตื้อ จบ เฮ้ยมูทารอส อ๋อเราขึ้นมาอยู่บนเดนไลเนอร์ละ เอ้า เอามีร่างแพลตฟอร์มด้วยเหรอ คินทารอส อุลาทารอส มาครบเลยวะเนี่ยริวทารอส ถ้ามีซีกเนี่ยครบเลยนะ แต่ปกติไม่น่าเอาซีกมา นี่ เนี่ยว่าแล้วไม่มีซีก เอ้ยนี่ไงดูดูหน้าบนไพ่สิ ถ้าดูหน้าบนไพ่น่าจะพอรู้อยู่นะว่ามันคือมีตัวอะไรบ้างอะ ว่าหลังสุดอะหลังสุดน่าจะเป็นไฟป่ะ อันอันที่สองนับจากท้าย ยังไงก็ดีเคด อันอันกลางคือ double อันที่สองนี่ ไม่แน่ใจ มันเป็นทองทอง เฮ้ย drive เหรอ drive เอาล่ะ
機械生命体ロイミュードが率
だったら今この場から走り出してみんなを救えるなら、もう考えるのはやめた。
จะพาทุกคนกลับมาให้ได้ Drive Drive High Speed นี่ อะไรกันเล่า
悪いが俺も知らない。これから初乗りだ。怪物ども、ひとっ走り付き合えよ。
เข้าเกียร์แล้วนะ ไปแล้วเข้าเกียร์
行くぞベルトさん。
เดี๋ยวนะเฮ้ยนี่เปลี่ยนร่างได้ เจอกัน นี่ไงเปลี่ยนร่างได้ เจอกันหน่อยมา ฮึบชึบ ชึบ เจอกันหน่อยมา โอร่า เอาแล้วนะ ฮึบ อือ ปั่นสล็อตกันหน่อยเอาไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่สล็อต อันนี้มันยิงปืนปะ นี่อันนี้มันปืน นี่
バイバイ。
อันนี้เงิน อันนี้เป็นเหรียญ นะ นั่นนะปั่นสล็อตน่าจะ ไม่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 กดผิด ไม่ใช่ เฮ้ยอันนี้อันนี้ นะ อือ อันนี้ดีกว่าอันนี้ อันนี้เป็นดาวกระจาย ฮ่า เอาละ อยู่ในวงล้อมสามตัวอย่างนี้ก็หมูสิ อุ้ย ปั่นสล็อตกันหน่อย
最後まで突っ走るぞ。すげえことだ。よし。
อือ
こいつは暴れるぞ。よし。
เอาละ เฮ้ย ฟอร์มูล่า หมดเวลาแล้ว อยากได้ไทยฟอร์มูล่า อุ้ยชึบ ตัวสุดท้ายแล้ว เอาละ จบ
ふう、一件落着かな。
ฮะ อะไรกัน ยังไม่จบเหรอ
どうなってる？
เจอกวาดหน่อย ฮึบ กูไม่เปลี่ยนร่างให้เสียเวลาละเมื่อย เปลี่ยนไม่ไม่แบบอะไรนะ เปลี่ยนร่างบ่อยแล้วมันเมื่อย เล่นไทยเดียวนี่แหละ คือพอเปลี่ยนร่างแล้วอะรูปแบบการต่อสู้มันเปลี่ยนเว้ย
一体何が起き
เพราะฉะนั้นเรา ใช้ type speed ปกตินี่แหละ เล่นเล่นไปยาวๆ mission เคลียร์แล้ว
キューちゃん、リンナさん、ゲンさん、キリコ、みんなのために俺は戦う。
จบ ว้าว ได้มาอีกสองพัน เอาไปทำอะไรไม่รู้ นี่ เดี๋ยวค่อยมาเล่นต่อใน part หน้าแล้วกัน part นี้เราพอแค่นี้ก่อนนะ ก็สำหรับ part นี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ถ้าใครอยากสนับสนุนผมเนี่ย ก็สามารถทำได้ในการกด Super Thanks ที่อยู่ข้างล่างนะครับ โอเค ไว้เจอกันใหม่ในการ see you.